เบิ่งได้เรื่อยๆครับรถเกี่ยวข้าว เบิ่งไปเพลินๆครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พามาลงทงไฮ่ทงนาคือเก่าครับ มาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวครับ ติดตามรถเกี่ยวข้าวครับช่วงนี้ เกี่ยวใกล้สิแล้วให้แล้วล่ะครับ ก็ตามมาที่หลังครับเพิ่นล่วงหน้ามาก่อน โอ้ยสะอ่อนข้าวครับ เหลือแถวเดียวแล้วครับตอนนี้ เป็นแถวสุดท้ายแล้วครับ ไวครับ เข่าเข่ายืนเกี่ยวง่าย แปลงหน้ากะให้หน้ากะ พอดีครับพอดีเลี้ยวรถง่ายครับ ก็ถือว่าลงโตครับซ้ำนี่ เกี่ยวจบไปอีกให้หนึ่งครับ เพิ่นเฮ็ดทางมาอย่างดีเลยเด้ครับนี่ รถแล่นสบายเลยครับ เฮ็ด เฮ็ดเอ่อคันนาใหญ่ครับ เฮ็ดให้รถแล่นง่ายเลย พูดแล้วครับ สิไปเทเข้าทางเทิงพู้นล่ะครับติดตามไปนำกันครับ มาฮอดบ่อนแล้วครับ ตอนนี้ก็กำลังปูแยงครับ ปูแยงแล้วก็สิปล่อยเข้าใส่แยงนี่แหละครับ ลานเพิ่นก็กว้างดีขนาดครับ บ่อึดแต่หม้องตากข้าว แดดก็กำลังดีเลยครับมื้อนี้ ปูแยงเรียบร้อยแล้วครับ ปล่อยเข้าใส่ได้เลยครับบัดนี้ ก็สิค่อยๆปล่อยเป็นทางยาวมาเรื่อยๆครับ ปล่อยเป็นทางยาวๆแล้วก็ มากวาดครับบัดนี้ เดี๋ยวก็สิใส่ใส่คาดมากวาด แผ่ออกครับ แผ่ไปตามแยงนี่แหละครับ ชาวนากะยิ้มออกหรือว่าชื่นใจกับตอนนี้แหละครับตอนเห็นเมล็ดข้าวนี่แหละครับ ได้ได้เมล็ดข้าวถือว่าสำเร็จครับ เหลียวเบิ่งกับเพิ่นตาดีอยู่เด้ครับ ข้าวงามครับ เหลืองทองอลามงามดีครับ นี่ครับทางนี้ กวาดตากอยู่ครับ ข้าวก็ใกล้สิเบิดแล้วครับนี่ใกล้สิเบิดถังแล้ว เบิดแล้วครับนี่ โอ้ได้หลายเติบอยู่ครับ ถังหนึ่งก็ประมาณนี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ